สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Watt Chano ค่ะ วันนี้จะทำไข่ลูกเขยสองชนิดเลยนะคะ ชนิดไข่ต้มและไข่ดาวค่ะ สำหรับน้ำซอสเนี่ยจะไม่ได้ทำให้ดูในคลิปนี้นะคะเพราะว่าจะใช้น้ำซอสเดียวกับน้ำปลาหวานของสะเดาน้ำปลาหวานนะคะ ขอให้เพื่อนๆไปติดตามชมในคลิปสะเดาน้ำปลาหวานนะคะ เป็นอาหารง่ายๆทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะคะ ตอนสมัยเด็กๆอะพี่วัดก็จำได้ว่าชอบนะคะเพราะว่ามันจะออกรส เปรี้ยวอมหวาน ส่วนประกอบต่างๆนี่ก็จะมีไข่ต้มปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วก็ มีน้ำซอสค่ะ น้ำซอสของ ของไข่ลูกเขยเนี่ยมันจะเหมือน น้ำปลาหวานสะเดาเนาะ เนี่ยค่ะเป็นน้ำซอสที่ทำไว้แล้วแล้วก็มี หอมเจียวพริกทอดนะคะแล้วก็แต่งด้วย ผักชี ก็จะทานผักชีแกล้มด้วยก็ได้นะก็คือมันจะเข้ากันนะคะ มันจะคล้ายๆแบบกุ้งซอสมะขาม อะไรเงี้ยนะคะก็จะใช้ซอส ประเภทเดียวกัน มาดูวิธีทำกันต่อเลยนะคะ เราจะนำไข่ต้มที่ปอกเปลือกแล้วเนี่ยนำมาทอดให้เหลืองเลยนะคะ อุ้ยอาจจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ นำมาทอดไข่ต้มอะค่ะทอดแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาเนาะ ให้ผิวเขาเหลืองๆ จริงๆอ่ะพี่วัดชอบทอด ไข่ต้มที่แบบให้ผิวเหลืองเนี่ยใช้น้ำมันน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ กลิ้งไปกลิ้งมานะคะ เป็นอาหารที่นิยม ทำให้เด็กๆรับประทานนะคะเพราะว่าจะออกรสเปรี้ยวหวานแล้วก็ได้คุณค่าจากไข่ด้วยนะคะ อร่อยด้วยนะ ทานกับข้าวเนี่ย อาหารที่เราทำกินเองอะเนาะ อันเนี้ย เราไม่ได้ทำจำนวนมากนะคะ คนกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเขาก็จะเหลืองให้ทั่วๆ ก็จะได้สีสัน ออกเหลืองนวลแล้วนะคะ แต่อยากจะให้แบบ ให้เหลืองทั่วๆสักนิดนึง จะได้สวยๆ แค่นี้ค่ะ สวยละ สีเหลืองสวยแล้วนะคะ แล้วก็ยกขึ้นพักไว้ให้เย็นก่อนนะ ก่อนที่เราจะหั่น เราจะมาหั่นไข่ที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ หั่นเป็นสองซีกเลย ต้องใช้มีดคมๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเปลือกไข่เขาจะเหนียวละ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ ทีนี้ก็จะมาแต่งจานกันเลยนะคะ ไข่เราพร้อมเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นซอสนะคะ เราก็จะราดซอสลงไปเลย ราดซอสลงไปเลยค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ มากน้อย อันนี้เหมาะสำหรับเด็กๆนะ ผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ได้ประโยชน์ได้คุณค่าจากไข่แล้วก็ อันนี้นะ มี ผักก็จะมีหัวหอมนะ หัวหอมเจียว ราดอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ โรยด้วยหัวหอมเจียวนะคะ หัวหอมเจียวก็ทำเองเนาะ ไข่ลูกเขยเนี่ยค่ะ สามารถที่จะทำไว้แบบนี้นะ ก็คือทำแยกแยกไว้อย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เราจะทานเมื่อไหร่เราค่อยมา ค่อยมาโรยหน้า ค่อยมาแต่งหน้าอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แต่งหน้าด้วย โอ้ นี่สิ ใส่ พริกทอดนะคะ พริกทอด หอมๆ ก็คือเรายัง ยัง ยังไม่เด็ดใส่ลงไปนะ เพราะว่าบางทีเด็กๆไง เขาอาจจะไม่ทานเผ็ดเนาะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะแบบเอาไว้แบบทานแล้วก็กัดพริกไปด้วยอะไรเงี้ยนะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่งด้วย ใบผักชีเนาะ ผักชี เพื่อความสวยงาม ใส่ไปทั้งใบ ผักชีนี่นอกจากจะสวยแล้วยังหอมนะ ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะ หอม จะเข้ากันเนาะ พี่วัดก็แต่งจานไม่ค่อยเป็นหรอก ก็จะได้ประมาณนี้นะ จะได้ไข่ลูกเขยแบบนี้นะคะ จะมีรสชาติกลมกล่อม เปรี้ยวหวานนะคะ ทีนี้ก็จะมาทำชนิดไข่ดาวนะคะ ใครที่ชอบไข่ดาวแบบไหนก็ทอดได้นะคะ ของพี่วัดเนี่ยว่าจะทำชนิดที่เป็นกรอบนอกนุ่มในนะ หรือแบบว่าไข่ดาวที่มีไข่แดงเยิ้มๆสักนิดหนึ่งนะคะ เราจะใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ ก็คือให้ท่วมเลยอะ เราตอกไข่ลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะได้ฟู่ทีเดียวนะคะ ลองดูนะจะได้เหมือนอย่างที่คิดหรือเปล่า ทอดไข่ดาวก็ไม่ได้ง่ายเนาะ นี่ขนาดใส่น้ำมันร้อนๆท่วมๆนะคะ พอเอา ทัพพีตักนะมันติดทัพพีมาด้วย นะคะ ลองดูนะมันจะเป็นเยิ้มๆไหม ไม่ได้ไม่ได้กรอบๆนะคะ ก็คือได้แค่นี้ พี่วัดก็จะตักขึ้นแล้วล่ะ กลัวว่าไข่แดงมันจะไม่เยิ้มเนาะ ทอดไข่ดาวทั้งหมดสี่ใบนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาจัดจานกันเลยนะคะ วันนี้จะใส่แตงกวาเข้าไปด้วยนะ ราดซอสเลยค่ะ ซอสเอ่อเป็นน้ำปลาหวานนี่แหละ อันนี้ซอสมันจะร้อนนิดนึง มันก็ยังไม่หนืด ถ้าซอสพวกนี้ถ้าปล่อย ปล่อยให้เขาเย็นตัวเซตตัวนะคะ เขาจะหนืดหนืดนิดนึง แต่ว่าก็โอเคละหิวละ แล้วแต่ชอบนะคะ ก็เนี่ย น้ำปลาหวานของเราก็จะมีรสเปรี้ยวเค็มหวานเหมือนเดิม นะคะ อืม แต่งจานให้เลอะๆนิดนึงเนาะ อร่อยค่ะ นะคะ เราใส่น้ำซอสเสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยหัวหอมเจียว นะคะ หัวหอมเจียวนี่หอมมากๆ เอาไว้ใส่โรยหน้าตอนเวลาทานก็ได้เนาะ อันนี้แค่ทำให้ดู อันนี้ก็ใส่พริกทอดเข้าไปนะคะ พริกทอดก็ประดับนะ บางคนก็ชอบเผ็ดไงก็กัดตอนที่เรารับประทานนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้ว ไข่ลูกเขยชนิดที่เป็นไข่ดาวนะคะ ทีนี้ก็มาลองนะคะว่าไข่ของเราจะเป็นไข่ดาวชนิดไหน ชนิดเยิ้มๆไหม เนาะ ว้าว ไข่ดาวนี่เป็นไข่แดงเยิ้มๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นะ ชิมดูสักคำแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ ทานกับข้าวนะคะ อันนี้เป็นอาหารที่ทานกับข้าวเนาะ อืม อร่อยจัง อร่อยจังอยู่แล้ว หอมเจียวก็กำลังกรอบๆเลยนะคะ ทำใหม่ๆค่ะอย่างเงี้ย อืม เพื่อนๆลองไปทำดูนะ อร่อยดี เนี่ยค่ะ อืม อือหือ อือหือ อืม อร่อยจัง ไข่ดาวเยิ้มๆเลยนะคะ อืม หมดไปหนึ่งลูก สำหรับวันนี้ก็จะได้ไข่ลูกเขยสองชนิดเลยนะคะ ชนิดไข่ต้มแล้วก็ไข่ดาวค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ